ไปไปแม่ค่ะ
ออกมาเก็บหอยเนาะ อู้ รู้สึกว่าเหยียบอีหอยได้นี่
โอ้กูได้คำเนี่ย
ได้อีหอยแล้วนี่ เอาหอยเน่า <laughs> อยู่ข้าง ซี เอส ซี เนาะบริษัท ซี เอส ซี นครหลวงเวียงจันทน์แถวชานเมือง บ้านโชคใหญ่ <laughs> สนุก
ตอนนี้หอยจูบไม่เป็นหน่วยใหญ่เนาะหากว่าใหญ่เท่าหอยเจ้าของเนาะ
นี่ ว่าซ่านเด้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้หอยแล้ว แม่นบ่เนาะนี่อีหลี <laughs> อ้าว ปลา
คนจะได้สองหน่วย
หอยจูบไปได้หน่วยใหญ่ๆเว้ย เอามีผู้หมุดน้ำมัน <laughs>
มุดเอา
เมื่อยบ่
เอาแม่กับลูกนั่นอดบ่ได้
<laughs> หุ่น
บ่เมื่อยเนาะตอนนี้มีแต่มวนเนาะมางมหอยเนาะเฮาบ่เคยงมหอยจักเทื่อพัดเกิดมาน่ะ
มาสันเด
เปียกเบิร์ดเอียนี่ปลาร้า
น้ำไหลทั้งก้นเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้นุ่งสลิด
<laughs> งมเบิ่งดู อุ้ยมีไข่มันต้องมันมีโตมันแหละเบิ่งดู โอ้คันคายขนาด
มึงเอาน้ำใส่มันก็จมแล้วเนาะ นี่หน่อยได้เนี่ยมึงบ่เกี่ยวงมมันได้หรอ
โอ้ผมแดด
ป้ามึงกับเพื่อนที่นี่ ตามนี่นะ มันต้นนะ เปิดมาตายนี่เลย
ได้บ่ได้บ่
แม่ไม่ได้จะทำนี่ใช่ไหม
ถือลงไหมหยังแม่กับลูกถือบ่กั้งกันอยู่เทิง
จะไปหาแม่ตั้งจะไปหาเต้า เขาจะไปหาเต้าเกิดกับว่าแม่นี่นะ
<laughs> ให้เบิ่งคู่นั้นดู ได้บ่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นายหานี่มันโดดน้ำแห้งเถอะเอ้า
มันสิได้หวยบ่มันก็คุ้นเบิดอะ
ไปน้ำบอลเลิก
แค่ท่วมเนาะ ท่วมก็ได้ค่ะมึงงมงมคือเรา
ได้บ่
ๆโมเมกัน
บังนุ้ยได้บ่หัวมีแต่ขี้ต้ม เอาคือเอาน้ำใส่หมวกนี่ <laughs> มีจักโต
อ่ะ อ่ะ
ตีโถ
มีผู้หลาย เจ็บปกี้ก็ไปให้บ้างแทน
นี่มันกุ้ง
<laughs> มีกุ้งพร้อมมาท่าน
ใจใจใจอยากเห็นกุ้งอีกว่ะไอ้มอนเอาที่แบบ
อันนี้เอามาสอนเนาะ
เฮ็ดมาเคียงไงกุ้งกวบ
คุณนะโอ้ มีปูนาพร้อม มีหอยหอยเชอรี่ แล้วก็หอยจูบ อ่าพุ่นทางพุ่นกับ
แม่โอ้ยเอาพูดไป
หมด น้ำไปพุ่น
แล้วบอกหาเบียร์ มึงอะ
<laughs>
เอาเมื่อวะอืมเมื่อ เอออยากแบบ อ้าวเมื่อ
ถ่ายมาหาคนงามเนี่ย
โอ้ยคนงามกับหมดน้ำมาเที่ยววะ
มาพี่นะ
<laughs> โอ้ยหอยนะมันไหลหนีไปละ มุดปะนั้นน่ะ
เฮ้ยหอยไง หอยแม่โอ้ยลบลง
เจ็บเอว
แค่ไปทางก็ได้ล่ะ
ทั้งเป็นไฮนาเป็นทั้งหญ้าขึ้น อันนี้มัน
ตีลังกาแม่ ตีลังกาแม่
เจ็บเอว
เอางมบัดนี้ทางก้างกันห่มทั้งงมบัดนี้
โอ้โหลูกหาน เอางากู
หูปอ
กับมูดกูน่ะ
ได้ได้ได้ ป้าน่ะ นายทีมใส่มาว่ะเฮ้ย ลอยลอยลอย ลอยแม่
ฮะ ฮะเฮ็ดลงไป
ตีลังกา
อีแม่มึง เปียกเบิดละ
<laughs> ตอนนี้มีอึ่งพร้อมเด้อ <laughs> เพราะมันมีแต่หอยแต่กุ้งแล้วมีกระปูมีอึ่งพร้อมเด้อ <laughs> ทั้งอึ่งทั้งกบเดี๋ยวนี้
ห้ามันถึงมางาปัด
<laughs>
เบื้องนางสาวงามประจำปีสองพันเก้าเอ็ดมางมหอย อู้เจ็บแอว
เจ็บเอวหั่นล่ะ งมงมเปลี่ยนกันงม มึงทายเดียวไหนมึงไงกูเบิ่งนะมึงเนี่ย เออเออเอาเว้าแม่เว้าพ่อแม่
ว่า ว่าอย่างนั้น
เอาสิเว้าหยังก็เว้าตัว
ก็เบิ่งเพิ่นงมหอยเบิ่งมันกล่องก้นงมหอยนางสาวงามประจำสองพันยี่สิบเอ็ดว่าซั่น
ว่าคันทายกูอย่ามาทายทั้งหลังนี่บ่ได้นุ่งสลิดนะ
<laughs>
อย่ามาทายทางหลังของนางสาวงามด้วยนางสาวงามเลยนุ่งสลิดเด้
มาเก็บหอยน้ำกันเด้อมานำสะนำนางสาวงามสองสามคนสี่คน <laughs> โอ้ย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 
มาทายทางหลังนางสาวงามเด้อหอยนางสาวงามค้นคืนหลังบ่ได้เด้
ตายโลด
หอยแบบนี้เด้
โอ้ยตา
เออมา
ตากระเด็นน้ำ เออเอาเอาคุยอยู่ไหน
ตะคู่พี่
โอ้ ย
นมกับเปียกมันไปได้ปั้นนมอีก
น้องก็เปียก ป้าน้องก็ น่าจะน้อย
งมงมงม
เอาไปยืนซึ้งเบิ่งกันได้บัดนี้
เดี๋ยว
<laughs> พุ่นดูน้ำแก่นั่นพุ่นน่ะมันนั่นมีหอยนะ
แดงแดง แดงแดงเอาเอา
เออสมพรเนี่ยแกมันบ่มาน้ำหมู่หั่นล่ะ
นี่นี่นี่ป้าเออป้าว่าซั่น
แล้วแบนกูออกละ
อีหอยนี่
มันแบนอย่างเลย น้ำลาย
หอยอย่างนี้หอยนา เอาไหม
เอาไหม
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เก็บเอาเร็วๆ
อีหยัง
โอ้ย
ปีนหาง
ถึกว่าไม่ตรงงูโตอีหยังตื่นป่าวะสัตว์
เป็นป่า
โอ้ย อะไร เอากระพูมาใส่หอยแม่ เอาใส่
ว้าย ไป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 หาไปหาอีกคนหนึ่ง นี่นี่นี่เอามาอีหอยนี่นี่นี่มีอีกตัวหนึ่งเอาจมลงแล้วจมลงแล้ว ลงมาแล้วเอาขึ้นมาใส่
เด้เด้เด้อีกตัวห่นึงนะ
นี หอยกินยาก
เบ้ละ หมดเลยละมีใน
มันอยู่น้ำต้นเขานี่เด้แม่นี่หลี โอ้ยอุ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 ้ยเสร็จละเสร็จเนาะเสร็จเนาะ
งมงมต้นงมอย่าลอยแต่น้ำไหล
นี่ นี่เด้ได้แล้ว
ไปหรอ
หอยหักกัน
เอ้า
เออหน่วยบักใหญ่ หอยหน่วยนี้หน่วยบักใหญ่แต่ว่าบ่ใหญ่เท่าหอยเจ้าของเนาะ
เอางมมาอีกแล้วงมมา เอาพ่ออย่าง หอยจูบ
งมหอยมันพ่อคอย
มันแมนบ่
เอาได้แล้วเนาะนี่เนาะได้หอยสองหน่วยเนาะ
สามหน่วยแล้วของเจ้าของ
อ้าวคอยงมหอยไปไปไปพ่อคอยเฮ็ดจังไดล่ะนี่พี่น้อง พี่น้องอ้ายงมหอยพ่อคอย
มันแมนบ่เนาะ ควายอย่างไรควายหอย
คอยหอย
ตายแล้ว ตายแล้วคลิปเขานี่ <laughs> ถึกแบนมาเนาะ
ลอย
<laughs>
พี่น้องเอ้ยมางมหอยพ่อคุยใครอยากมามีแฮงละมาเด้อ
ผัดว่า
ฝั่งโรงงาน
เอามึงเอาน้ำใส่แม่มึงหยัง โจมมันนะ ไม่ได้ออมแรงกันนะ เทวเป็นผู้เทวออกเอาแต่น้ำใส่ อีนายห่าง
โอ้มาเทหน้าบอกจากขู่หอยเซ็กซี่ขนาด
โว้ย น้ำพายเหยียบมันเลยสมบัติ
โอ้โอ้หอยอีกละป้าเออป้าอีกแล้วสัตว์
เด้อหอยเด้
เอาได้หอยบักอะไรเนาะนี่เนาะ
อ
เอาหอยปลากระไหลแล้วสัตว์ตอนนี้อยากงมหอยตอนนี้ <laughs> โอ้ยดีนะ
ตอนนี้งมหอยพ่อคุย
เอ้
งมหอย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 
ยกล้องก็สูงระหกแล้วเพราะว่ามือกล้องก็อยากงมน้ำ
เขาจะลอยไปแล้ว
เย
ป้าเดียวได้สามหน่วยเลย
้
คุณน่ะ
นะ
บัดเดียวได้สามหน่วย
แล้วมาใส่ถุงเสื้อแล้ววะ
ยูพี่ เออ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 หอยบาดตีนมาตั้งนี่โอ้ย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 คุณนะมางมหอยแบบเขาคิดว่าไปเล่นอ่างมีชิ่งบ่
ตอนนี้เจ็บแอวแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ถึงหอยอยู่ตีนเขาเต็มเข้าไปมันเอาไม่ได้
มือหนึ่งจับคันหมมือหนึ่งจับกล้อง
และอีกมือหนึ่งจับ
เอามือที่สามมือไผ่บัด
เอาหายรุดได้ทำได้
อยู่ตามแก่นี่มันมัน
มันอันฮ้อนเนาะแล้วมันบ่อนเขาแก่เนาะถ้ากับเป็นอู้นี่นี่ <laughs> เนี่ยอยู่หอย
หัวบอกทำไมมันเอาตีนงมซอยมึงหยดนะ
เดี๋ยวเบิ่งสาวเสื้อเหลืองงมหอยจนท้องปุ้ง
ใช้เสื้อเหลืองบ่ได้แล้วว่าดำบ่ดำวะ
สาวหมวกเหลืองงมหอยจนท้องปุ้ง
นางสาวงามสองพัน
สาวเอ็ดสู้สู้
เอ็ด
ก็อยากให้แม่เอาหมวกไว้ก่อน
ไอ้มันมาดังตอนตอนมึงถ่ายคลิปกูเหลือหน่อย
ไป
ล่างไหม
วันน่ะมาพี่มาพี่สองนางสาวงามสองพันเอ็ดพี่น่ะหอยปกอะไร
เออมันอยู่ตามแก่จังซี่
มันอยู่น้ำแจ่มันนั่นน้ำมันเย็น
อืม
อุ้ยอีหลีเด้ <laughs> กระเทิงถ้าบอกตีนไปพ่อหอยปกอะไรดิเออ
ทำสุด
เดี๋ยวอีหลี
ตีนมันน่ะคีบเอาแล้ว
อ๋อมาตอนไหน
มันได้หอยนานะ
วันน่ะ
หลาย
หอยนาว่ะ
คีบคีบคีบ
อันนั้นหอยนา
พี่ใส่หอยนา
เด้หอยนา
เด้เด้หอยนะ
บ่ต้องงมเห็นเลย
นี่นะ
จะเป็นใคร
หอย
เพราะมันจับยาก
หอยนา
สั่งแล้วมึงอย่าลืมกูเด้อ
สองหน่วยพุ่นน่ะ
ไปเอาน้ำมันเถอะมี
มาเอาแม่หอยนะสองหน่วยอยู่ในก่อหญ้า
นี่ล่ะสองไม่อยู่ใส่
โอ้ยบ่เขียนบ่ซั่น
โอ้ยตาเอ้ยตา
เอางมหอยจนส่งค่ะ
โอ้ย
มันก็นี่ละตัวเหยียบเอานั่น
เฮ้ยมาเจ
เอาเงยหน้าเบิ่งกล้องนะแม่ผู้งมหอยก็ได้อุ้ย เงยหน้าเบิ่งกล้องเนี่ยเขาละถ่ายเอาอยู่
บวมบวมบวม
งมอย่างเดียวมันจะแต่ทางนั้นน่ะบ่มีก้มจักเทื่องมหอยจังได๋มันสิได้
เออทางนี้เจ็บแอวแล้วเนาะ เมื่อคืนนี้ผัวยันหลายเจ็บแอว
พันว่า โอ้ยพุ่นน่ะเอา
นี่
ขนาดว่านั้นยังเก็บได้เด้นี่น่ะดูดิ อืมโอ้ ได้หลายแล้วได้นี่น่ะหอยนี่ แล้วมันสิไปสารนี้มันหอยมันคือหนีเต่า
โอ้ยมันเรือเอาอยู่เตี๋ย มันให้บักอันนั้นหนีอยู่
อืม อันนี้ให้งมหอยจนเขียวบ่ละ
อืม
สิรอดอยู่บ่
สู้สู้
สู้ๆอ่ะถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สู้สู้
สู้สู้
สู้ๆอ่ะ
แต่ว่าสู้สู้นี่ยังว่าเป็นตลอดแล้วเนาะ เอาทั้งนั้นมีเด็กน้อยตายน้ำเนาะมีแต่หงายแต่หน้าขึ้นฟ้า
เอ้ยมา อ๋อตาย หาว่าหาว่า เอา ปิดท้ายคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ในเด้อ เอาผู้บอกอย่างน้ำมันทานผู้ชมเลย
เอาเว้า เว้าบ่เป็นเนาะ
อ่ะ
จักสิเว้า
อันนี้หอยเด้อบนคอย หอย
หอยเน่าอีก
ด้วยหอยเน่าบ่มันคอย ดังแท้น้อย
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วเขาเป็นแบบนี้นะ